เทนเทน
This heist.
<laughs> วาวขี่ไม่เอาออกมาทำไม
เมื่อวานไม่เล่นไง
It will be ready.
มาเล่นอะไร
กดตึก
It will be waiting.
หน้าตานี้
This can only help your plan. You're making the right decision. My associates will see. Yes.
พี่เอากระบอกกระสุนไปเหรอ เอากระเป๋ากระสุนไปเหรอ
เดี๋ยวก็รู้
This will facilitate the successful.
มันจะก็รู้ มันต้องมีเงื่อนงำ
พอจะมีคนกระสุนหมด
พี่เอาทำอะไรเปลี่ยนเพลงหรืออะไรเนี่ยหรือว่าซื้อโหลดเอาอะไร
ของใช่รถเอา
โอ้ยทำไม
พี่ได้ซื้อเลยเหรอหรือว่าพี่อาบซื้อหมดแล้ว
โล
ซื้อแต่งแล้วมันต้องแต่งละเอียดมันอันนี้สามารถซื้อละเอียดได้ก็คือสามารถ
แต่ง
เลือกได้แล้วก็เลือกจุดวางได้เลือกว่าจะเอาอะไรบ้างเลือกจุดวางได้
ที่โลกแต่งไว้หกได้ไง
อืม
ไอ้นี่คืออะไรไอ้นี่คือ map หรืออะไรเนี่ย
ใช่แบบ
นี่คือ spy cam อีการ์ด
เอายัง
คืออะไรอ่ะ
อายุเลยดิ
มีความจำเป็นเว้ย
เจ๊ไก่
มีความจำเป็นเว้ย Death Wish เว้ยบูไม่รอดสถานเดียว
กี่ล้านเนี่ยกี่ล้านถามอย่างนี้
นะฮะ 5 ล้านโอ้ยโล่เก็บเอาปืนเก็บเสียงใส่หน้ากากคนหนึ่งใส่หน้ากากคนหนึ่งโล่
นี่กำลัง จะเล่น
โอเค
ไม่ใช่
รอมันออกมาออกมายิงทิ้งเลย ตบก็ได้ โอ้โหยิงมันแม่นๆหน่อยตอบบอลด้วย
โอ้ยยิงไม่โดน
ห้ามปล่อย F จนกว่าจะเสร็จนะมันจะต่างมันเอง แล้วก็เก็บศพด้วยเอาไปโยนไว้หลังท้ายรถ
รถขาว
อือหือ
มองกระจกรถไง เป็นไหม
อ้าวโอ้โห
วางทำไม
กดผิด
ECM เสียดายของ
ไม่เป็นเหรอ
ไปรถคันไหน
วางไว้แถวนั้นน่ะ
หน้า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 
มาอีกคนนึงโละวางทิ้งไว้แถวนั้นแหละเนี่ยมาสอยเลยสอยเลยนี่นี่นี่
นั่น
ม็อบสั่งม็อบสั่งม็อบสั่งม็อบ มัด แล้วตอบวอ
วีวอวีวอ
เก็บศพด้วย กระเป๋าศพไม่พอไปเอาข้างหลังอะไอ้นั่นอะไอ้กล่องเขียวๆอะ
ที่อยู่ตรงผมเนี่ย
โอ้โคตรไกลเลย
อืมใครเห็น
ข้างนอกมันเห็น
มีคนเห็น
เก็บได้กี่อัน
ส่งไป
ก็คิด
ตอนนี้กัดเหลือตัวเดียว
เข้าเลย บอสข้างในมีคนมาเข้าไปดู
รอ
โอ้ยกาดเดินออกมา
ตรงไหน
อ้าวกูลืมซื้อคำแรกเซตแต่วันนี้อ้าวกำ
ที่ ยิงครั้งแรก
จริงปะ
จริง
ระวังพี่โลกกาดเดินออกมา โอเค
ตอนนี้ กาดหมดแล้วเหลืออย่างเดียวต้องซีวิเลียนต้องระวัง คือ จะคุมต้อง
คุมเลย
เตรียมชาร์จ โล่เดี๋ยวฟังก่อนนะเดี๋ยวเข้ามาเนี่ยคนที่อยู่ด้านเนี้ยโซนฝั่งเนี้ยไม่ต้องไปส่วนหน้านะส่วนหลังเนี่ยสั่งหมอบแล้วมัดให้หมดโอเคปะ โอเคนะส่วนพอส่วนปลาทองกับบอสมาฝั่งนี้
วะ
ใส่หน้ากากเลย
ชื่อ
โอเคบาย
อ้าวคุมเลยไหมเนี่ย
มาลากไอ้นี่ไปหน่อยดิเนี่ยไอ้ผู้จัดการตรงเนี้ย คนหนึ่งลากไปหน่อย
โอ้บิสมีลากไปไหน
เนี่ย
เอ้ามันตามผมเหรอ ตามยาม
แอบซะ บอสถือไอ้เป๋าส้มเลื่อยอะท้ายรถอะ
เฮ้ย
เป๋าอยู่ไหน
เป๋าส้มท้ายรถอะหยิบไว้
ฮึ
โอเคปลาทองมา
โอเคอยู่
ออน
เข้ามา มาบอสด้วยพอด้วยดิมาทั้งคู่เลย
นั่งเหรอ
มาสองคนเลย เข้ามาเลยเนี่ยเข้ามาได้เลยเนี่ยตรงนี้ปลอดภัยอยู่แล้ว เดี๋ยวบอสโยเป๋าดิวไว้ตรงนี้ไว้ที่นั่นแหละเส้นแล้วเดี๋ยวไปชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จเลย มอบตั้งมอบ ใส่หมด
ข้างในนี่มีสองตัว
สั่งหมอบก่อนสิ โอเค ไปงัดรีบงัด ATM จัง
ไม่ได้จะงัดเลย
<laughs>
เป็นเชื่อคนแล้วเนี่ย
คนอื่นเหลืออยู่มัด ตาย
เอ้า เมื่อกี้ผมนึกว่าจะมัดคน
แล้วคีย์การ์ดเราไปไว้ไหน
นะคีย์การ์ดไม่ต้องใช้ละ คือซื้อมาเพิ่มแล้วใบหนึ่งไง เนี่ยขอเส้นหนึ่งอ้อไม่ต้องมีอยู่ ม็อบ เสร็จแล้วรอดีอย่างเดียว
ขึ้นมา
ลองเปิดดิ
นี่
เอาเข้ามาข้างในหมดเลย
เฮ้ย
ECM เหลืออีกหนึ่งอันนะมางัด ATM ไป มีเหลือปะ มีดิ บอสเหลือ ไปกด F ค้างนะ
นี่ไงตู้
นะฮะ
งัดแล้วเลย
งัดเลยงัดเลย
คนมันซุกซ่อน
เอาคนซุกซ่อน นี่แหละ
ลง
ไม่มา ช้าลีลา
จะเข้าไป
หน้าตาเหมือนกันได้อย่างกับฝาแฝด
นะฝากขอศพหน่อย <laughs> เจาะหน้าต่างโยนของลง โอ้โหโคตรลงทุน
ตอนนี้เราทำอะไร
รอ ดิว ไม่กระแทกอีกแล้ว
ไม่ ใคร
เฮ
ถ้าค้นโยนระเบิดเข้ามาในเนี้ยเนี่ย
ย
ห้ามโยนระเบิดนะ
พี่ทองไม่สั่งมันหมอ
น่าจะเสียเงินหลักล้าน
หลักการ
หลักล้านไม่พอเลิศนอกแมปด้วยดิ
ผมไวกว่าพี่แล้ว
ซ่อมซ่อมอ้าวเก็บอยู่แล้ว
กระจกข้างบนมันพี่อาพี่ยิงกระโดดจากข้างบนมาอะไรกันยิงกระจกก็ลงมาคุมคนข้างล่าง
ผมไวกว่าพี่แล้ว
เท่กว่าเยอะ
ก็เท่กว่าเยอะแต่ลงมาดิ ลองลงดิ เจ็บตัวป่ะ
เจ็บไหมนิดเดียวโถมันมีแต่คน
อ่ะ
เฮ้ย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 
อะไร เอา
กูอุตส่าห์วางไอ้นี่ไว้
ฟังนะ
วางไม้ไง วางเสร็จมึงก็ปุ้ม
<laughs> นึกว่าเอาไพ่มา
มา ลากไป ดีนะแม่งเลือนอกแมปไปแค่นี้ ไม่ถือว่านอกแมป อ้าว
เอ้า
แล้วไอ้ตัวมึงเดินไปไหน อันนี้คืออะไรไอ้นี่คือเดินหนีอะ
เปล่ากูออกระยะไกลเกินไป คือถ้าคนลากอ่ะ ออกระยะห่างเกินไปอ่ะ มันก็จะแบบ หลบมันตรงนั้นอ่ะ
Come on แมว
ที่จริงจะแบบจับลากหรืออะไร
เฮ้ยมันไม่เข้าหมอ
เนี่ยจะลุกไหมเนี่ย
ลีลา
อุตส่าห์เอาไม้มาแปะอำพรางบังมันก็ปาตู้มพังเลยไม้
<laughs>
แล้วแปะซ้ำไม่ได้ด้วย
โอ้ร้อย
เนี่ยต้องอันนี้ไพ่ของแท้เนี่ย เดี๋ยวตรงไหนที่กูยังไม่ได้ดู ตอนนี้ดูมั่วหมดเลยเนี่ยแพ็กเกจเนี่ย ดู
เออ
ไล่จุดเลย
เหลืออีกหนึ่ง
คือลืมไล่จุดไงก็ ใช่เหรอ
ไม่หาไปละ หาแพ็กเกจ
แพ็กเกจ
นี่หาไปแล้ว
แพ็กเกจไหน แล้วก็ตอบเงียบทำไมไฟลืมเปิด
อะไร
หาครบ
เกตกูอีโล
ก็คือมันจะขึ้น mark เป็น civilian ให้โอเคเอ้ยประตูเปิดให้แล้วเทนเทน
แค่
ด้วยประการฉะนี้ด้วยประการฉะนี้นี่เองนะฮะ
เราจะทำอะไรกันเนี่ย โอ้โหสุดยอด
ไม่ได้อัพดิวขั้นสุดมาวะอัพไม่สุด
ลงกระเป๋า
อื้อหือนั่งแงะเป็นชาติเลย
บังบังบังเฮ้ยอย่าบัง
หนึ่งนัดหนึ่งศพเลย
หมด
เออ แจ่ม แจ่ม
เอาปอไปขึ้นรถลอย
อ่า
What อะไรเหรอ
ไม่มีคนใช่ไหม
กำลังขโมยตู้เซฟกันอยู่เหรอ
งัดกล่องขโมยเงิน
ขโมยตู้เซฟ
เงี้ย
ทุกอย่าง
หนึ่งนัดหนึ่งศพเลย
ที่โยนทำไม
หยิบไป อ้าว
ของใส่ หายไปไหน กระเป๋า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 เนี่ยทำไมกระเป๋ามีสองสามใบ
เก็บเพิ่มดิ เก็บเพิ่มสิเนี่ยเก็บเพิ่มสิ
เนี่ย
take gold take money นะ take gold take money นะ
เราวิ่งเลย
ไหนอ่ะ
ในตู้มาตู้ฝั่งนู้นไง
อ๋อ อื้อหือฟาร์ม
ดู
คลิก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 
เปิดหมดทั้งตู้นี้ได้เท่าไหร่
10 ล้าน
พอๆกัน
โอ้ยไม่รีบเลยเนี่ยรีบๆหน่อยดี
รีบแล้ว13 นาทีเอง อย่าเพิ่งบังอย่าเพิ่งบัง
อ้าว
อัพมาไม่สุดอัพดิวไม่สุดก็อย่างเงี้ยแม่งลำบาก โอ้ย เจ็บแบบ
เริ่มลายตา เดินไปเดินมา
เปิดหมดยังอะ เปิดหมดแล้วนะ เปิดหมดแต่เก็บกันไม่หมดได้ไง คืออะไรเปิดหมดแต่เก็บกันไม่หมดเนี่ย <laughs> ไล่เช็คเป็นแถวครับผม
เปิดไวมาก
ต้องเช็คทุกแถว แล้วก็โดดเก็บหน่อยมันอยู่สูง ก็โดดเก็บอยู่สูง โอเคไป
เฮ้ยยังไงวะ
ขึ้นรถนี่ ขึ้นรถกลับบ้าน เอาเฮ้ย ฮัลโหล
ว้า
ไปสิ
ใจเย็นเย็น
เดี๋ยว
500,000
That's how you do it, friends.
อ้าว ไม่ได้ 300,000
ธนาคารจะพังอยู่แล้วแม่งไปรู้
<laughs> ทำธนาคารเละเลย
ปลดล็อกปลดล็อก
ล็อกเลย
ปลดล็อกอะไรไม่รู้อ่ะ
เยอะๆเลย
Achievement มั่ง
อืม
10%
อือหือ
โอ้โหล้านว่ะ
อืม
โอ้ ใช้ได้นะเนี่ย
ใช้ได้จิ้มจิ้ม
เวลก็โอเคนะเนี่ยอันเนี้ย
300,000น่าจะได้สักเวลหนึ่งโอเค
ชอบเดินแต่สายกลางไง
โอ้โหหน้ากาก หน้ากาก
พร้อมไปแก้ตัวพร้อมไปแก้ตัวฮอกตันเบรกเอายังไง
นี่กูไปแล้ว
เฮ้ยผมได้อะไรอ่ะ
บอสได้ของดีทีมบูท
ชิบู
เป็น booster จีไม่ใช่ทีมบูทีม boost มันเป็น booster ของอาวุธอ่ะมันจะมีอยู่อันหนึ่งอ่ะ
ใส่กับอันไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ